เห็นพาเลท manual แบบธรรมดากันไปเยอะแล้ววันนี้เรามาดูตัว X-Lift บ้างนะครับผม HP X-Lift ยกสูง แปดสิบ เซนนะกว้างนะครับผมก็ หกแปดห้า ตัวนี้ลูกค้าอยู่อ่าเขตทวีวัฒนานะครับศาลาธรรมสพฝั่งสายสองของเราเลยนะครับเป็นลูกค้าเก่านะครับผมใช้ยกกล่องอะไหล่วางบนพาเลทให้ได้ หกร้อย ประมาณ หกร้อย โลนะครับอยากใช้งานบนพื้นที่แคบเลยมาดู test สินค้าร้านเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมแล้วนำกลับไปเสนอเจ้านายอีกทีหนึ่งทางเจ้านายก็อนุมัติเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณสักเนี่ยครับหกร้อยโลลูกค้าบอกหกร้อยโลเป็นพวกอะไหล่เนาะก็ตัวนี้ก็เหมาะสมเลยอ่าอย่างเห็นไหมข้างหลังก็จะมีตัว hand pallet ของเราด้วยอ่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบใหม่นะครับผมหมายถึงว่าลูกค้ายกขึ้นมาประมาณแถวโต๊ะใช่ไหมครับและสามารถหยิบวางได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพวก hand pallet มันไม่ได้ แล้วถ้าจะเอา stacker ก็มันก็เทอะทะไปนะครับผมก็เลยตัดสินใจจบอยู่ตัวนี้ แล้วก็มีตัว roller ตัวเนี้ยล็อกไว้ด้านล่างด้วยเพื่อเวลายกสุดแล้วมันก็จะล็อกล้อไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับถ้าต้องการตัวนี้ X-Lift มีหลายขนาดนะครับหรือต้องการสั่งพิเศษความสูงขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงก็บอกพวกเราได้เดี๋ยวมาเทพวกเราจัดให้ครับ